สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิตฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายเจ้าคุณวราเตือนปี 2568 ระวังการหลอกลวงครั้งใหญ่ภัยพิบัติน้ำไฟอย่างรุนแรง ปี 2568 ประเทศไทยยังวางใจไม่ได้สำหรับ หลวงพ่อวราเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองคุยผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเตือน 2568 ต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักขึ้นคนไทยอย่าปล้นไทยกันเองชวนลงทุนคอลเซ็นเตอร์ประเทศชาติจะเดือดร้อน หยุดโลกต้องรู้จักพอยาเสพติดจะเข้ามามากที่สุดและความสามัคคีแตกแยกภัยพิบัติยังมี น้ำยังรุนแรงและไฟยังห้ามไม่ได้การหลอกลวงความก้าวหน้า วัดเปลี่ยนตามยุค วัดโพธิ์ทองพระมีหน้าที่สอนหนังสือเด็ก คนที่มาวัดเขามีความทุกข์เราก็ชี้ทางสว่างให้เขาอะไรที่เหมาะที่ควรเรานั้นอย่าไปหลอกลวงเขาคนที่เขาไหว้พระหรือมาเหยียบวัดเขาเป็นมงคลแล้วเปลี่ยนตามยุคสมัยแต่ต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ไม้แก่ดัดยาก ต้นไม้ที่ตายแล้วไม่มีวันจะแตกกิ่งก้านแล้ว สิ่งเกิดใหม่ที่เราต้องให้ความสำคัญเยาวชนนิสิตคนทำมาหากิน ปี 2568 เตือนน้ำยังมาเยอะระวังภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติน้ำยังมาเยอะปีมะเสงธาตุทองอุทกภัยยังไม่หมดน้ำเยอะเชียงรายเยอะ อย่าสร้างทางขวางน้ำ สะพานอย่าอยู่ในความประมาทถนนที่ทรุด ยังมีอีกเยอะปีหน้าพญานาคให้น้ำแต่พญานาคตาบอดสองตัว ให้เป็นเครื่องเตือนใจไม่ควรประมาทเป็นทั่วโลกปีหน้าน้องๆสึนามิ ห่วงคนใต้ เรารู้เราควรจะป้องกัน ยาเสพติดโรคเกี่ยวกับยุง ไข้หวัดชนิดหนึ่งแต่เป็นไวหายไวอีกอย่างโรคไข้เลือดออก กินปิ้งย่างระวังมะเร็งชีวิตเรามีค่ายาปลอม อาหารเสริมผิดกฎหมายรัฐบาลควรจะคุ้มครองตรวจสอบปราบปรามป้องกัน ระบบทางเดินหายใจฝุ่นควัน ภูมิแพ้จะเกิดขึ้นเยอะ ถามว่าไฟน่ะยังมีไหมมีแน่นอนความคืบหน้าอาจารย์เป๊กหมอผีสวรีเล่านิทาน ภัยพิบัติต่อเนื่อง แผ่นดินไหวเขื่อนน้ำตะวันตกใบประเทศที่ไม่ควรไป เป็นไวรัลทั่วโซเชียลกับคำทำนายของหมอดูชื่อดังใน TikTok อาจารย์เป๊กหรือหมอผีสาวรีที่มี FC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ก่อนหน้าเกิดแผ่นดินไหว อาจารย์เป๊กได้ออกมาไลฟ์สดเปิดไพ่ทำนายดวงเมืองโดยให้ระมัดระวังจะเกิดแผ่นดินไหว ล่าสุดเมื่อ1 เมษายน อาจารย์เป๊กหมอผีสาวรีได้ออกมาไลฟ์สดเล่านิทานอีกครั้งเพื่อเตือนภัยต่อเนื่องให้กับ FC ได้ตั้งสติและระมัดระวังตัวเตรียมพร้อมกันไว้ ขอเล่านิทานเบาๆเราจะไม่ทายแรงๆขอพยากรณ์ว่าให้ระวัง นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นยังจะมีอีกถ้าเราไปไหว้พระแม่ธรณีที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราศรัทธาภัยแผ่นดินไหวเขื่อนน้ำ ไปโยงเอาเองแล้วกันย้ำภัยแผ่นดินไหวเขื่อนน้ำ เพิ่มให้อีกคำตะวันตกอาจจะเกิดปัญหาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนจังหวัดที่มีพยางค์เดียวจะเกิดกลางคืนด้วยก็ต้องดูแลให้ดีอาจจะไม่เกิดก็ได้ก็หวังว่าจะไม่เกิดอยากให้ทุกคนนั้นอยู่ในความไม่ประมาท ชี้ประเทศที่ไม่ควรจะไป ตอนนี้จนถึงเดือนกันยายนนอกจากจะเกิดภัยแผ่นดินไหวแล้วยังจะเกิดโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดปรมาณู อีกสักหน่อยใบประเทศที่ไม่ควรไปตอนนี้น่ะประเทศเพื่อนบ้านสองพยางค์ ไกลหน่อยก็มีนะหัวทองใกล้แคนาดา ประเทศสี่พยางค์อย่าเพิ่งไปในช่วงนี้ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายนจะเกิดเหตุธาตุไฟกำเริบไฟป่าภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินแยกลาวาและโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิด เรื่องใหญ่มากนะให้ระวังกันให้ดีความคืบหน้าอาจารย์โอเล่เปิดคำทำนายจับตาครึ่งปีหลังลั่นไม่อยากให้เป็นจริง จากเหตุการณ์สุดระทึกแผ่นดินไหว 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาหลายคนต่างยังคงหวาดกลัวหากเกิดขึ้นซ้ำอีกรอบโดยล่าสุดชาวเน็ตแห่แชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในต้นปี 2568 ทั้งนี้อาจารย์โอเล่ยังทำนายอีกว่าครึ่งปีหลังยังต้องระวัง โดยเฉพาะภูเขาไฟในแถบวงแหวนแห่งไฟเช่นภูเขาไฟฟูจิและอินโดนีเซีย ดาวอังคารเป็นตัวแทนของภัยพิบัติเช่นแผ่นดินถล่มไฟไหม้คลื่นน้ำปี 2568 เป็นปีมะเสงหนักที่สุดในรอบ 12 ปี ขอให้ทุกคนมีสติ พูดชื่อแล้วมีคนรู้จัก หมอปลายให้จับตาคนมีชื่อเสียง ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาอีกครั้งสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อปลายปี 2567 ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ประเทศเมียนมาและกระทบรุนแรงมายังประเทศไทย ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้มาร่วมพูดคุยในรายการแฉ โดยได้ออกมาทำนาย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2568 โดยมีเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือน เริ่มจากสงกรานต์นี้ มีทั้งเรื่องของน้ำท่วม เพราะฝนจะหนักมาก มีทั้งไฟไหม้ แล้วจะอยู่ในตรอกถนนที่มีตึก 4-5 ชั้น เรื่องน้ำจะอยู่ในไฮเวย์ที่เดิมๆ ระบายไม่ทันหนัก แล้วที่เกิดตามมาไม่ใช่ after shock แต่มันจะเป็นเหตุเดิม ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เป็นรอยร้าวที่มันทะลวง มันกำลังจะหัก มันกำลังจะเจอ แล้ว มันจะต้องมีคนวิ่งออกมาอีกจากตึก ซึ่งตึกที่ค่อนข้างใหญ่ โล่งโปร่ง ความรู้สึกคือ มองว่าตึกมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่คน อยู่เป็นแถบ เป็นกลุ่ม ส่วนเรื่องของดาราที่โดนคดีกันอยู่ มีสิทธิ์จะได้ออกมาเร็วๆนี้ บางคนไม่ใช่ทุกคน จะได้ออกมาปีนี้อย่างแน่นอน แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ดาราจะยังอยู่ข้างใน นอกจากนี้ในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ อาจจะมีเรื่องของคนที่มีชื่อเสียง ตัดสินใจจัดการตัวเอง เนื่องจากหมุนเงินไม่ทัน การขายของแล้วมันล้มมาแล้ว พยายามจะฟื้นอีก แล้วมันฟื้นไม่ทัน พูดชื่อแล้วมีคนรู้จัก อาจจะไม่ใช่คนเล่นละคร แต่เป็นคนดัง เอ่ยชื่อแล้วทุกคนรู้จัก ต้องระวังเรื่องของอาการซึมเศร้า